โดยเอาก่อนอื่นก็สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อน้องบันสบายดีอ้ายเอก
สบายดีน้องบันนะคะสบายดีไอเอกบอก
โดย
อยากให้หยังเพิ่น
ก็คือว่ามื้อนี้ก็หลายๆช่องเนาะจ้องอยู่คืนบ่
คืนหน่อยคืนลายซ้ำได้น้องบัน
เพิ่น
หลายเติบ
หนาเนาะน้องบัน
จักจักสิอันว่าอันเดียวเบิ่งกล้องได้เนาะ
แก้มแล้วจนแดงไปแล้วเนาะ
แม่น
เลี้ยวให้ทั่วถึงเด้อ
กล้อง กล้องชุมอยู่ว่าซั่น
เลี้ยวหาที่
กลัวฮอดว่าน้องบุ๋มลาลาช่องเจ็ดก็ยังเป็นรองเพิ่นว่า
โอ้ย
ดีใจอยู่บ่น้องน้องบันมีอัน FC เพิ่นมาเยี่ยมมายามมีทางอันทีมงาน YouTube มาหลายผู้หลายคนนี่
ก็ดีใจอยู่
ดีใจ
ดีใจหน่อยบ่ได้ดีดีใจหลายเติบ
ก็ดีใจหลายเติบอยู่
คนสิคำ
จนว่าสิตกใจพุ่นแหละเนาะ
แม่
ตกใจก็ตกคอยใครอยู่คะแนนจะตกแฮงวาบหน่อยหนึ่งใครอยู่เนาะที่น้อง
แม่น เมื่อเมื่อก่อนก็มี FC มาลิดน้ำลายมานี่บ่เออแล้วมี YouTube มานำบัดนี้
บ่
หรือว่าครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่
ครั้งแรกที่หลายปานนี้เนาะ
แม่น
ให้น้องเพิ่นหัวหลายน้องเพิ่นจะให้
จะไปบุญ จะไปบุญลงไฟเอาซื่อ
ดีใจจนน้ำตาออกว่ะ
สบายดีทางอ้ายเพิ่นก่อนอื่นก็อ่ะอยากถามชื่อแน่เนาะจังหน่อย ชื่อว่าได้ใดชื่อเอกอ้ายเอกเนาะ
โอ้ทางลาวนี่บ่ฮู้จักชื่อเนาะ
ครั้งแรกเด้
ทางลาวนี่ฮู้ดี ทางน้องบันนี่
ทางน้องเพิ่นฮู้แต่ว่าอ่าทางเฮาแหละก็หลายคนก็ยังบ่ทัน
แม่นหลายๆคนก็อาจสิยังบ่ฮู้ชื่อเสียงยังหน้าไม้เพิ่น
แม่เป็นจังใดแน่อ้ายมาลินเรา ม่วนบ่
ม่วนอยู่ไทยก็เอิ้นว่าไงสนุก
สนุก
โอ้
ใครแต่มื้อนี้อากาศบ่ร้อนหน่อยเนาะแม่นบ่ลมเช้านี่เอออารมณ์บรรยากาศเหือบ่ไหลเด้ลมชิวๆไปเลยเนาะ
ก็แปลกอยู่เลยเนาะปกติสิฮ้อนเนาะ
เพราะ อากาศร้อนมันจะเปลืองน้ำไง
แน่เห็นบ่
แล้วกินน้ำเยอะอีก
บรรยากาศเป็นใจเนาะ
โอ้ จังว่าเพิ่นอยากน้ำจักลืมออกมาโอ้
คุยคุยกันโดนเติบแล้วบ่เห็นหนังอุ้ยอุ้ยอยู่พี่น้อง ให้โอกาสให้บ่าวสาวคุยกันก่อนแล้วมื้อนี้จังได๋มาถ่าย
แค่คุยแบบเล่นๆมาเที่ยวเนาะ
เออ
ตั้งแต่ไอ้มานี่ไปเที่ยวจากบ่อนนะ
ไม่รู้นะ
นับนับไม่คู่
หลายบ่วันบ่
มันไม่หลายหรอก
แค่
สองสามบอนบ่
บ่เกินสองสามที่เลยเนาะ
โดย
ไปไกลบ่ได้มันฮ้อนฮ้อนเกิน
อ้ายว่าอยากหารู้จักหลายๆบ่อนจังได๋หดน้ำนี่บ่ได้ไปเลาะหดแน่
แม่น
ยายเพิ่นไปลิ้นบ่อื่นหมดสิบ่เห็นคนหดเนาะเลยเลาะไปเรื่อย
บางทีเพิ่นก็อยากล้มนำไปว่าบางทีว่า อ่า มาดินน้ำมันน้องบานนี่สิมาอั่นบัดสงกรานต์เพิ่นทันได้เมื่อเนาะเนาะสิมาดินอยู่นี่ได้บ่แบบถ้าสงกรานต์หั้นนะ
น้องบัน
อ้ายเพิ่นสิมาดินอยู่นี่ได้อยู่บ่ เอ้าถ้าว่าเพิ่นสิมาดินนะ
มาลิน
แม่น
มาได้บ่มาดินเจ้า
มาเล่นเฉย
มาเล่นเฉย
มาเล่นมาเที่ยวเนาะเดี๋ยวมาเที่ยวลาว
ๆมาเล่นมาเที่ยว
มาเล่นนี่คือมื้อนี้แหละเนาะ
ๆแม่นแม่นมาดินมาแบบว่าเฮากันเนาะนั่งดินนั่งร่วมกันนี่แหละ
อืม
โดย
คือจุดประสงค์ของอ้าย
ก็บ่แม่นสิมีแต่ผู้เดียว
คือมาเที่ยวลาวเนาะจุดประสงค์ของอ้ายก็
จากมาเที่ยวเบิ่งว่าอยู่ลาวนี่เป็นแบบใดเนาะการอยู่การกินการดินแต่ละบ้านคือกันบ่
การเล่นมันทีเล่นสงกรานต์อะไทยกับที่นี่มันไม่เหมือนกัน
โดยมาได้จังมือแล้ว
มาถึงตั้งแต่วันที่ห้า
วันที่เก้า
นี่วันที่เก้าเนาะ
โดย
สี่มื้อ
แต่เนาะคนลาวเพิ่นอยากไปเที่ยวอยู่ไทย คนไทยเพิ่นก็จะมาเที่ยวอยู่ลาว
ไม่ตอนตอนตอนจะข้ามมา มีคนลาวข้ามมาเยอะนะข้ามมาเยอะอยู่
เพิ่นมาหลินเนาะมาเทศกาลและพักผ่อนก็ว่าจะหลินจังมือจังกลับ
จะกลับวันที่สิบเจ็ด
โอ้หลังสงกรานต์พุ่นเนาะ
ว่ามีใครไม่รู้ก็ชวนไปเล่นสงกรานต์วันที่สิบหกเลย สงสัยจะเมาอีก
โอ้มีบ่
ยังบ่ฟื้นเลย
เป็นอะไรเนาะน้องผันเสียงเงียบบ่ได้บ่ถามน้องผัน
ที่แรกกับ
น้องบันน้องบัน
น้องบันบ่
เอ
น้องบัน
อ
ตรงนะ
เอ้ยไปฮอดผู้ใหม่
แม่นแม่น
เปลี่ยนชื่อให้เพิ่นแล้วเนาะ
เป็นชื่อเลย
พอพอมาเจอคนคุยน้อยกว่าไอ้เราก็ต้องพูดใช่ไหม
น้องบัน
โอ้
เราก็ต้องคุยไง
แม่น
แต่ถ้าว่าเจอคุยเยอะแบบนั้นอ่ะผมจะเงียบเลย
บ่
เออแบบนี้เนี่ย
เออแต่ผมนี่คุยเยอะเออคุยเยอะ
พูดไม่ไหว
เออ
สู้ไม่ไหว
คุยคืออันบ่าวคำไพ่เพิ่นนี่บ่ไหวเนาะ
แต่ว่าถ้าว่าอันคนบ่คอยคุยคือน้องน้องบันนี่ฟังอย่างเดียวเนาะน้องบันอืม
แต่เราเราเออไม่ต้องว่าหรอกแค่ถามก็ตอบแค่นั้น
แม่
เออ
ได้
เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็เป็นคนแบบเงียบๆอยู่แล้ว
ใครไปไปเจอไอ้คนที่ว่าไปเจอไอ้คนที่ว่า พูดจนไม่มีช่องให้เราพูด
คือไผ
เลย
เว้นวรรคไว้เลยเนาะ
นั่งฟังอย่างเดียวเลย
เออ
ไม่เคยเคยเจอ
ผู้สาวบ่
เคยเจออยู่ผู้สาวนี่แหละ
โอ้
พูดอย่างเดียวอ่ะไม่มีโอกาสให้ไม่มีช่องให้เราพูดเลย
เราก็เงียบอย่างเดียว
ใช่เงียบอย่างเดียวฟังอย่างเดียวเลย
แล้วไป ไปบอกว่าเราพูดไม่เก่ง
อืม
โอ้
ที่จริงบ่มีอันบ่มีจังหวะสิเว้าเนาะ
เขาเขาไม่ไม่เขาไม่ให้โอกาสเราพูดอ่ะ
แบบ
เขาพอพอเราจะพูดนะ
เอ้ยยังบ่ทันจบบ่หยุดก่อนติข่อยบ่ทันเว้าจบ
โอ้ยผู้สาวทางไหนเด้เนาะแบบนะมื้ออื่นนี่สิพาไปอันไอ้อีกไปหาอีกบ่มื้ออื่นนี่มีอีกบ่แถวใกล้นี่ผู้สาวแบบนั้นน่ะนะ
เดี๋ยวเว้าเก่งบ่
แม่นคันว่าไอ้เอก
พูดเยอะเลยเนี่ย
คันว่าไอ้เอกสิเว้าได้เพิ่นย่อมือหยุดก่อนให้ข่อยเว้าชุดก่อนโลด
บ่คือน้องเพิ่นแน่เนาะ
คือน้องบันนี่ยิ้มอย่างเดียวเนาะ
แม่
ถามคำตอบคำอื
ยิ้มอย่างเดียวก็พอแล้ว
ยิ้มให้ก็พอเนาะ
อืม
ก็คือว่าเฮามีโอกาสเว้าคุยใน ก็คือน้องเป็นคนเงียบๆคนบ่ค่อยเว้าค่อยจาเนาะ
บ่ค่อยออกมาจากบ้านจากเรือนว่าซั่น
แม่นคือว่าเอาง่ายๆว่าบัดบุญบัดศีลก็บ่ได้ไป สงกรานต์นี่สิไปดินใช่นะ
บางที่ก็บ่ไป
โอ้
คือหายากคนคน
ปีแต่เก้าน่ะไปอยู่บ่
คือหายากนะลูกสาวที่ว่าอยู่แต่บ้านแต่เรือนมันน้อย
ผู้ดีได้อ้ายผู้ดีมาดินน้ำน้องเพิ่นเลยเนาะสงกรานต์
เพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้ไปเนาะ มอเลยอ้าย
ใช่มาเล่นอยู่นี่แหละ
เออคันว่าน้องเพิ่นไปนี่
อยากไป
หาบ่เห็นนะ
มานี่น้ำอยู่เฮือนก็บ่เห็นเดือน
แม่น
แบบบ่เคยไปเลยเนาะบ่เคยไป
อยากไปแหละอยากไปไกล
โอ้
อ๋อถึงแล้วบัดเข้าทางแล้วนะมั้ง
เอ้า
ไปทางใดเด้บัดนี้
เดี๋ยวพาข้ามไปเที่ยวมุกเลย
นี่
เอ้า
ไปบ่
เข้า
ไปเที่ยวไกล เที่ยวไกลได้เพิ่นชวนไปนะ
ๆบ่มีบัตร
ไปบ่น้องล่ะ
เอ้าบ่มีบัตร
ไม่แต่ว่ามันมันมันเที่ยวได้เจ็ดน่าจะสามวันหรือเจ็ดวัน
สามวันโอ้ทำใบข่าว
ใช่แต่ว่า
สามวัน
น่าจะสาม
สามวันสองคืน
สามวันสองคืนเพิ่น
ไปบ่ข่อยก็สิไปนำ
แต่ว่าสามวันมันจะม่วนนะ
น่า
มันน้อยเวลามันน้อย
ถ้าถ้าน้องไปนำก็สิให้ไปพาน้องไปนี่สิเอาไปนำบ่
รีบๆ
ไปเที่ยวบ่เต็มที่เนาะสองสามวัน
ถ้าอันถ้าอัน
ถ้าสาแก้วจะไปน้ำนั่นนะ
ไปเป็น
พาน้องไปเป็นหมู่นี่สิให้ไปนำอยู่บ่
หมู่น้อง น้องบันเพิ่นนี่
เอาค่ารถให้ไหม
ได้
เออ
เออว่าจังไดบัดนี้น้องบันคันว่าคันว่าสาวแก้วตาไปน้ำนี่ เป็นหมู่เจ้านี่ ไปบ่
ก็อยากไปอยู่แต่ว่าหน่อยคนบ่
เอ้า
ยังย่านอยู่บัด
แล้วบัดนี้สิเอาไปอีกไปอีก เอาไปอีกผู้หนึงนี่พ่อบ่
อยากไปให้หลายคน
จากคนจำนวน
มันจังม่วนเนาะ
เอาไปไป
ไปเบิด
เอาคนในเฮือนบ่
เบิดเลยก็ได้
ทำไปบุญยุ่นอยู่
แม่นเป็นฝูงเลยว่าซั่น
เต็มเฮือแล้วกันขึ้นเฮือนะ
แม่น
ไม่ไหว
เอ๊ะแขกรับเชิญ
เอ้า
เชิญมาพี่น้อง
แขกบ่ได้รับเชิญตัวนี้
แขกคนเลย
เนี่ยถ้าข้ามไปสามวันเนี่ยมันมันไปไม่ถึงไหนอะ
เต็มไปเต็มที่นะ
แม่น
มันไปไม่ข้ามจังหวัดแทบไม่ได้
แม่นเฮาบ่มีบัตรเด้สามแค่สามวันได้เที่ยวแต่มุกดาหารเนาะ
อืมใช่
แค่สามวันพี่เอกว่าจะพาไปเที่ยวทะเลที่ระยองสักสองวันยังไม่ถึงเลย
สิบชั่วโมง
หมดเวลาซะแล้ว
ไปถึงก็กลับ
จากมุกไประยองสิบชั่วโมง
นั่นไง
แล้วสิบชั่วโมงยังไม่ถึงด้วยทะเลอะ
อย่างนี้ต้องทำบัตร
สิได้ไปบัด
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
เห็นบ้านกับเพื่อสิออกเนาะ
ถ้าว่า
เพื่อสิได้ก็เป็นเดือน
ขนส่งระยองไปอีก น่าจะประมาณเจ็ดแปดโล
น้องบันน้องบันได้เคยเคยไปหลินไปเที่ยวไสนะบ่ไกลๆยังบ่น้องบัน
สิบสิบกว่าชั่วโมง
บ่เคย
ยังบ่เคยไปหลินไสเออน้องบันนี่อายุหลายปานใดละ
เก้า
สิบเก้าปีเออ
อยากไปเที่ยวใจ มีบ่อยากไป
ไม่ถ้าว่าสิบเก้าปีเนี่ยถ้าว่าเป็น
อยากไปถูกแขวง
ไม่ฮะ
เพิ่นอยากไปถูกแขวงนี่นี่
ทุกทุกจังหวัดของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกทุกแขวง
ทุกแขวงประเทศลาว
ของประเทศลาว
ประเทศลาว
เดี๋ยวมื้อสิพาไปบ่อนหนึง
พาไปเที่ยวไชยสมบูรณ์ไหม
ไปบ่
อ้ายเคยไปได้ชัยสมบูรณ์ได้เนาะ
ไปบ่ไปเนาะ
ถ้ามีทีมงานคนนั้นก็ไป
โอ้
แม่นถ้าไปเที่ยวต้องเป็นทีม
คันว่า
จังม่วน
คันว่าข่อยนี่
<laughs>
อยากไปแข่งขมวนข่อยคันว่าข่อยนี่แหละ
ทีมไป
ชงชิมวน
ได้ไปได้ข่อยกะ เว้าลัดไปสิแล้วจักว่าอ้ายเพิ่นบ่ไปนำบ่จักเพิ่นย่านเป็นกอคอคอเพิ่น
บ่เข้าไปหากันขับรถ
เนาะ
ขับรถลงตลอดแล้วก็แยกออกบัดนี้จาก
โอ้ ไปขับรถ
ขี่เหือคนละลำแล้วบัดช่วงเหือก็ดิเออ
แม่นยังเคยก่อกอคอนะเฮ้ย
บ่จักคือกันได้บ่ไปซื่อ
บ่ที่น้อง
ฮะ
แม่แม่นยังก่อกอคอนะ
เดี๋ยว
ไก่เขาไข่เขาควายเด้
เออ
โอ้ยเว้าหยอกกันไปเนาะ
หลายคนสิหัว
เว้าหยอกกันเว้าหยอกว่าโน้โหม่วนกันไปเนาะตามภาษาเฮาก็มาดินมาหัวนำมาหนุ่มไทยเพิ่นที่ว่ามาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่น
มาเรียนสาวโสด
แม่น
โสดแต่
มาแบบมาดินนี่แหละเนาะอ้ายเนาะบ่ได้มาแบบว่าสิเอาเป็นคู่เป็นขี้
ใช่
โดยก็เห็นน้องเพิ่นออกคลิปก็คิดโอ้น้อง
โอ้ยเอาเป็นคู่ไม่ได้หรอกมันต้องคุยกันเยอะ
แม่นโดยโดยโดย
ต้องใส่เวลา
พอเราถ้าคุยกันไม่เข้าใจเกิดเกิดคุยเกิดมาเป็นคู่แล้วเกิดคบกันแล้วไม่เข้าใจกันนะมันก็ต้องต่างคนต่างไป
โดยโดยโดย
น้องบันเป็นยังไงคะอ้ายเพิ่นมาเล่นนำ
ก็รู้สึกดีใจ
ดีใจ ตื่นเต้นอยู่บ่ที่ว่าเพิ่นมาแรก
ก็ตื่นเต้นอยู่รู้สึกอาย
ๆอาย
อาย
นอกนอกจากอ้ายไปแล้วมีไผอีกบ่มาลินนำมีได้เพิ่นคนเดียวนี่
บ่มี แม่
รู้สึกอายๆนี่คือว่าอายทีม YouTube บ่หรือว่าอายอายเพิ่น
อายเบิดทุกคน
โอ้
อ้าวโดยโดยโดย
ชัดเจนดี
ทางทางเคยเห็นแล้วบ่เคยเห็นอ้ายหมดเคยเห็นกัน
แต่ว่าแต่ว่าสำหรับข่อยนี่คือเราสิบ่อาย
แม่เรามันคือคนกิน
เห็นข่อยเว้าเรายับเข้ามารถเราจะอันฮู้เรื่องว่าข่อยเว้าอีหยังมันนั่งฟัง
บ่
เราฟังเข้าใจ
เราฟังบ่ทัน
แม่น
เอาไว้คนเนาะ
แม่น
แต่บ่ยับเข้าก็ได้ยินนะเจ้าน่ะ
แม่นข่อยว่าโอ้ยเสียงดังฟังชัดผู้ได้ยินฮอดตุคำผู้
กลางวัดก็ได้ยิน
แม่นเอิ้นใส่รถ
เออ
น่าน่าจะเป็นเป็นโฆษกวัด
แม่น
โอ้
ดีมากเลยนะเออ แต่ว่าแต่ว่า
คำไพ่ได้งานใหม่
แต่ว่าที่วัดเขาอะเขาไม่รับ ลองลองไปสมัครดูหลายครั้งแล้ว เขาว่าพอคนแล้วครับ
โอ้เป็นไทยหรือว่าบัดนี้น่ะ
ผมก็ ผมก็อยากจะไปสมัครอยู่นะ มันก็งานงานก็
เอาได้
ดี
แต่ไม่มีเงินเดือน
ถึงจะไม่มีเงินเดือน แต่เราก็อยู่ได้นะ เพราะว่ามีอัน
เข้าวัด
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 อะไรอะไรก็เขาจะไอ้ลงไปที่ที่วัดน่ะ
โอ้ยเพิ่นเป็นคนไทยมาครึ่ง
โอ้ยกะเฮียนเว่าไทยนะเพิ่นเนาะเพราะว่าอันอ้ายเพิ่นก็มาหลายมื้อนะก็เลยอยากเฮียนเว้าเพื่อหาว่าได้ไปอันแหละ
เดี๋ยวเราเพิ่นชวน
บ่ คาดว่าเพิ่นชวนยังดีนะ
เออ
กะเฮียนเว้าไว้ก่อน
เออแต่ก็ว่านะตอนมานี่ยังไม่เคยไปวัดเลย
แหน่ได้ชวนน้องบันไป
ไปไหว้พระ
น้องบันนี่นี่น้องบันก็ไปอยู่แล้วว่าวัด
เนื่องในอันว่าสงกรานต์นี่น้องบันสิอันมีอัน
ไปสงพระอยู่แล้วว่าน้องบันไปอยู่บ่
วัดพอแนะนำอยู่ว่าให้อ้ายเพิ่นไปส่งพระส่งหยังนี่
ไปอยู่
โอ้ ไปจักเก้าวัดนี่นะ มีอยู่บ่
สงกรานต์ก่อนเนาะ
พอแนะนำอ้ายเพิ่นไปได้อยู่บ่
บ่เคยไปเก้าวัดมีแต่ในบ้าน
โอ้
ไปแต่วัดในบ้านเอง
ไปแต่วัดเดียว
เคยแต่พระเก้าองค์เนาะ
อืม คันว่าคันว่าสิบองค์นี่ก็ บ่เคยอีก
บ่เคย
เคยแต่เก้าพี่น้องเลย
เกินอีกแล้ว
เนาะ ปีนี้ให้ฮอดสิบเนาะปีนี้เนาะ
บ่ฮู้คือกันเลย
ฮอดสิบองค์เลยปีนี้นะ
เด้คันไปปีนี้ก็ชวนทางไอ้เอกเพิ่นมาส่งพระอยู่บ้านแน่
แม่น ทางเอกเพิ่นก็มักอยู่เพิ่นอยากไปอยู่
ทางเฮือนน้องก็มีรถอยู่บ่แหละ
ไปลินไปเที่ยว
แต่รถไทยนั่นแหละ
เออ
บ่รถจักรหั่นน่ะ
รถจักรบ่มี
คันว่าจักรก็มีแต่จักรยานเนาะ
ไปเที่ยวสงกรานต์มันก็ยากได้เนาะแบบว่าเฮาสิไปดินไปเที่ยวแบบว่าสิไปตลาดนี่เด้ซะเอารถจ้ะซะ
รถไทยแบบเอารถไทย
เออรถไถนั่นแหละจะได้ขี่หลายคนบ่ต้องจำเป็นรถจักรหั่นนะ
แบบว่าถ้าอยากไปตลาดนี่ต้องให้พ่อ
ระหว่างเดินทางก็ย้อนไปนํเนาะ
พาไป แต่ว่าสิไปเองนี่แม่นบ่ได้ไปบ่
แม่น
โอ้ โดยโดยเพราะว่าแบบว่าทางน้องเพิ่นก็บ่มีรถมีรางเนาะ
โดย
อืมอาจสิบ่ได้ไปอ่าเที่ยวสงกรานต์คือเพิ่นว่าหั่นแหละ เนาะได้ดินอยู่บ้าน เพราะว่า
บ้านก็บ่ได้ลิ้น
อยู่แต่เฮือนเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ อืมพอดีอ้ายเพิ่นสิได้มาดินอยู่เฮือนด้วยบัดนี้ เฮาก็ว่าฝากอ้ายเพิ่นอยู่นี่เฮาก็ไปเที่ยวเฮาก็ดิ
มามามาชวนน้องพัน
เออทำไม
น้องบันไปเที่ยว เพิ่นบ่มีรถแล้วก็ทางทีมงานพาไป
มีอ้ายมาชวนน้องบันไปเที่ยวเด้
เที่ยวแถวใกล้
ถ้าอ้ายเพิ่นมาชวนไปหรือว่ามีรถมีอีหยังมารับก็สิไปบ่
ยั
ไปก็ไป
เอาก็ไปซุ่มเอื้อยเนี่ยไปนำ
ไปค่ะไม่สุขเลยไปนะ
ไปกับไอ้แก้วสองคนกับไอ้เอก
สาม
สามคนพอบ่
ไปบ่บ่ไป
เอ้า
เพิ่มอีก เพิ่มอีก
ข่อยก็คู่ข่อยก็มี
หืม
เอาครูครูเจ้ากับข่อยสิเอาไปเรียนต่างหากกันนะนะ เออ
อ้าวมันก็อัดสามได้รถกันเนาะ
ไม่ถ้าก็ไปแบบนี้เขาไม่ไปไงแล้วก็เอาพ่อแม่ไปด้วย
โอ้เอาแบบพ่อแม่ไปไปน้ำนี่ได้บ่
เออเออ
ได้บ่เอาแบบเอาพ่อแม่ไปเที่ยวไปเที่ยวน้ำนี่ได้
ถ้าเพิ่นสิไป
เออ
เออ
ปกติเพิ่นก็ไปหลิ้นอยู่บ่พ่อแม่
บ่เพิ่นบ่ไป
เพิ่นบ่มักไปเที่ยวคือกันเนาะ
คือเห็ด
คันแต่ลูกเพิ่นยังบ่ไป ลูกลูกยังหนุ่มแท้คือน้องบันนี่ก็ยังว่าบ่ค่อยมักไปเที่ยวเนาะมีแต่อยู่เฮือน นะ
หายาก
หายากเลยนี่เนาะผู้หญิงแบบว่าบ่มักเที่ยวนี่บ่บ่อยากมี ส่วนหลาย
หายาก
ปกติ
คนถ้าเป็นก็เป็นผู้สาวสาวสาวไทยนะ ยังไม่ทันสว่างไปไหนแล้วไม่รู้
โอ้
อันนี้คือว่ามา ตอนใดก็พ่ออยู่นี่ตลอดเนาะ
อันนี้ก็คือเป็นสาวบ้านๆนี่
สาวบ้านนา
สาว
อยู่ตรงนา เพื่อนก็อยู่ตรงนา
ยิ้ม
บ่แม่นนาบ่แม่นนาใกล้เฮือนบ่
แต่ส่วนมากผมอยู่บ้าน
นาใกล้เฮือน
เงินนะไกลนะ
สงกรานต์
คือกันแหละ
อะไรก็แล้วแต่นะผมไม่ค่อยออกไปไหน ใครใครมาหาไม่เคยไม่เคยอยู่หรอกบ้านอยู่ในสวนอย่างเดียว
อืม
เก็บตัวอยู่นั่น
แน่คือกับน้องนี่เลยเนาะ น้องก็อยู่
คือกัน
อยู่สวนพี่น้อง
ชอบอยู่แบบไง
อย่างเงียบ
อยู่แบบธรรมชาติ
เพราะว่าถ้าออกมาอยู่บ้านถ้ากลับมานอนอยู่บ้าน เสียงตู้มั่งอะไรมั่งโอ้ ไม่ได้
ช่วงอ้ายมาลิ่นมาเที่ยวเมืองลาวบัดนี้ผู้ใดดูแลสวนให้มีคนบ่
ไม่มีน้องชายอยู่
ๆอ๋อนึกว่าจ้างคนงานบ่แม่นบ่
โอ้ยมีคนลาวอยู่คนคนจ้างอยู่คนรู้จักกัน
อ๋อ
เขาเคยไปกรีดยางไง
จ้างเขาเป็นปีบ่หรือว่าเป็นเดือน อ่าจ้างคนงานที่ไป
จ้างคนงานนะ ไอ้ถ้าว่า ตัดมีมีตัดทุเรียนด้วยอะไรด้วยผมจ้างเป็นเดือน
อ๋อ ก็เดือนละเท่าไหร่
มันก็ คิดเป็นถ้านับเป็นคิดเป็นวันอ่ะทีละเอาวันหกร้อยอ่ะ
โอ้
เป็นเดือนละเท่าไหร่อ่ะ
บ่รับคนอีกบ่
หืม
เที่ยว
บ่รับคนอีกบ่สแก้วสิไปสมัคร
ไปทำอะไรรดน้
เอ้า ทำหยังก็ทำเด้อเนาะ
ำไปลากสายยาง
โอ้ยหนักเลยแบบนี้
เออมันใช้แล้วเขาเขาไม่ใช้สายยางแล้วเขาใช้แบบ
โอ้
อะไรสปริงเกอร์
สิไปตอนช่วงอ่าทุเรียนนั่นนั่นพุ่นแหล้วเนาะ
เรียนสุกบ่
แม่นกว่าบ่
มันแตกต่างกัน
อะไรมัน
ราคาคือกัน
อะไรมันมีใส่ เกลือเกลือไหม
ใส่กับขนอใส่กับอะไรเนาะ
รสดี
ผมเคยกินอยู่
เกลือเป็นเกลือมากกว่าเป็นเกล็ดเกลือ
อืมโดย
ทอดเรียนทอดแพงกว่า
ว่าจังใดสิมา
เรียนทอด
พูดคุยนำเพิ่นก็หึงเด้
โดย
ครึ่งโลก็สามร้อย
โดยเฮาก็
ห่วย
พูดคุยโอลมน้ำอ้ายกับน้องเพิ่นก็หลายสมควรแหละเนาะ
โดย
ก็ขอขอบมุกขอบใจทางเอื้อยกับน้องเพิ่นที่สละเวลาให้เฮา
กับน้อง
อ้ายกับน้อง
กับน้อง
เออ
กลายเป็นกระเทยกับบาท
เออ ลงหลังลงหน้าแล้วบัดนี้ฮะ
อ้ายกับน้อง
อ้ายกับน้องเนาะสาวแก้วลงหน้าลงลังเลย
สั้นแต่มีแต่พาข่อยคุยหลายข่อยก็ลืมไปนำ
เนาะ
ลงๆลืมๆเอาเว้ย
อากาศคือบดอยู่นะมื้อนี้ฮะ
หรือว่าอยู่เขาบ่
ย่านอยู่เด้อ
ร้อยฝนตกเห็นตกสักที
วันที่
ฝนตก
วันที่สิบเอ็ดตกแน่นอนเลย ถ้าไม่ไม่สิบเอ็ดก็สิบสาม
ง่ายไปเรื่อยๆบ่แม่นมื้อใดก็ต้องมื้อหนึงเนาะ
โอ้ยอ่ะสบาย
อ่าสบายดีเด้อน้องบันเด้อ
สบายดีน้องบันพี่
โอเคพี่น้องเลยเนาะก็ได้ดมอันน้ำไอเอกเพิ่นแล้วก็น้องบันเพิ่นก็ถือว่าหลายพอสมควรพี่น้องเลยเนาะทางเฮาก็บ่อยากรบกวนทั้งอ้ายเพิ่นแล้วก็ทั้งน้องเพิ่นเนาะก็จะให้เวลาส่วนตัวเพิ่นแน่จักเล็กจักน้อยพี่น้องเลยเนาะก็ยามนี้ก็ใกล้สิค่ำค่อยค่ำลงแรงนั่นแหละพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวกับไผก็บ่มีหยังเนาะก็มีแต่อยากขออกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องใน FC เฮาหลายๆท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ กดแชร์กดไลค์เนาะกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวกับไผและตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเลยเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาทุกคู่ทุกคนแหละจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ ทางบ่าวกับไผกับบ่มีหยังก็สิโจกคลิปไว้ พอสำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอประมาณนี้ไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย